พลังชีวิตของคนเกิดวันพุธคะ พลังงานชีวิตของคุณวันนี้ หู วันนี้เป็นวันที่คุณรู้สึกว่ามีความวิตกกังวล มีความเครียดเกินปกติของคุณเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันที่บางทีการดำเนินชีวิตอาจจะดำเนินไปพร้อมกับความเครียด พลังงานชีวิตออกไปในแรงในทางด้านลบซะมากกว่านะคะ หมายถึงว่ามันไม่ค่อยจะมีแรงที่จะต่อสู้มีแต่ความกังวลซะมากกว่านะ ในเรื่องการเงินดีกว่า การเงินมีโอกาสได้เงินตกเบิก เงินที่เราคิดว่ามันเราทิ้งไปแล้วอะคิดว่ามันไม่ได้ เฮ้ย มันได้กลับมานะคะ การเงินถือว่าเป็นเรื่องดีเลย เครียดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย มาเรื่องการงาน การงานได้ไพ่สเตรนบอกว่าการงานของคุณเหนื่อยแน่ เหนื่อยแน่นะคะ แต่การเหนื่อยแน่แล้วมันคุณขอให้คุณตั้งใจกับมัน ไพ่อันเนี้ยมันบอกแค่เหนื่อย แต่มันจะมีความสำเร็จนะคะ มีความสำเร็จในการทำงานอาจจะเหนื่อยยากสำหรับคุณ ทำให้คุณวิตกกังวลก็ได้ไง ส่วนเรื่องความรักได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า ชาวพุทธที่เป็นคนโสดคะ คุณมีคู่แข่งนะ <laughs> คู่แข่งคุณเยอะมาก แต่คุณเชื่อมั่นในตัวเองได้เลยว่าคุณมีเสน่ห์นะ และเขาคนนั้นจะเลือกคุณ ทีนี้ถ้าชาวพุทธที่เป็นคนมีครอบครัวแล้วนะคะ กลายเป็นคุณให้ความสำคัญกับเรื่องการทำงานจนมันละเลยความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักไปได้นะคะ จริงๆแล้วความรักเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญที่ขับเคลื่อนชีวิตได้เลย เหนื่อยหนักเพียงไรกลับไปนอนซบกายหรือว่าบอกคนที่คุณรักว่าคุณเหนื่อย คุณจะได้สิ่งดีๆกลับมานะคะ อย่าทิ้งกายแล้วก็บ่นนะ ก็บอกแค่เหนื่อย อยากได้กำลังใจอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ